โอเคต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่หน้าเว็บของ VIP Store Shop กันนั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกโค้ดฟรีให้ทุกคนกันนะครับ ก็สำหรับลิงก์เข้าเว็บผมแปะไว้ที่คอมเมนต์นะครับทุกคนก็กดเข้า ลิงก์เข้าเว็บได้เลยนะผมก็จะเด้งมาที่หน้าสมัครก่อนนะผมใครที่มีบัญชีกดเข้าสู่ระบบไปใครไม่มีก็สมัครไปได้เลยนะครับทุกคน โอเคนะผมเดี๋ยวเราเข้าไปเติมโค้ดกันดีกว่านะครับทุกคนก็เกริ่นกันค่อนข้างยาวนะครับ ไปครับเข้าไปเลย รอสักครู่นะทุกคนเน็ตอาจจะช้านิดนึงนะครับ โอเคนะผมก็สำหรับตรงนี้ให้กรอกตามได้เลยนะครับ ก็รหัสโค้ด วันนี้เป็นโค้ดนี้เลยนะครับเป็นVIP A C N แล้วก็ 4นะครับทุกคนกรอกตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็กดตรวจสอบไป นี่นะครับผมแลกโค้ดสำเร็จนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คกันที่บัญชีนะทุกคนเข้าไปที่นี่เลย นี่นะผมได้เป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับโค้ดฟรีของเรานั่นเองนะผม5 point นะครับทุกคนเช็คตรง point คงเหลือนี้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับโค้ดฟรีของเรานะครับทุกคนวันนี้นะก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะผมใครที่ไม่ทันก็รอติดตามคลิปหน้าเอานะครับทุกคนเดี๋ยวมาแจกกันเรื่อยๆนั่นเองนะครับ โอเคนะผมก็เดี๋ยววันนี้พาดูเว็บกันสักนิดหนึ่งละกันนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ไม่รู้ว่าเว็บนี้มีอะไรบ้างนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันที่อย่างแรกละกันนะครับทุกคนเข้าไปที่บริการนะครับ โอเคนะผมก็สำหรับบริการของเว็บนี้ก็เป็นทางด้านของ ID นั่นเองนะครับทุกคนก็ใครที่สนใจก็สามารถจัดดูได้เลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะดูว่ามีเยอะหรือเปล่าสำหรับ ID นะครับ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับทางด้านของ ID นะผมก็ยังไม่มีทางด้านอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับทุกคน ก็ใครที่สนใจดีไหนก็เลือกซื้อเลือกจัดกันดูได้เลยนะผม สำหรับราคาของ ID นะครับทุกคนจะอยู่ทางด้านล่างชื่อ ID นี้เลยนะครับ ก็แต่ละ ID ราคาไม่เท่ากันนะครับทุกคนให้ดูก่อนนะครับผมสำหรับทางด้านของราคาของ ID นั่นเองนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่เกมสุ่มเพชรต่อเลยนะครับ โอเคแล้วผมก็เป็นทางด้านของเกมสุ่มเพชร Free Fire นะทุกคน ก็ราคาอยู่ที่ครั้งละ39 point นั่นเองนะครับผมก็มีลุ้นรับสูงสุดนี่690เพชรเลยนะครับทุกคนแล้วก็ลองลงมาเรื่อยๆนะครับทุกคน510 310 172แล้วก็68นั่นเองนะครับทุกคน ก็มีเพชรทั้งหมด5ช่องนะทุกคนแล้วก็มีเกลือด้วยนะครับผม1ช่องนะใครที่เป็นสายสุ่มเพชรก็ลองจัดดูได้นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะผมสำหรับเกมสุ่มเพชรนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันที่ เติมเงินแล้วกัน โอเคนะผมก็สำหรับตรงเติมเงินนะครับทุกคนตรงนี้ให้ทุกคนกรอกลิงก์ของซองอั่งเปาหรือว่าซองของขวัญได้เลยนะครับทุกคนก็ทำลิงก์ซองมาแล้วก็มากรอกนะครับทุกคนแล้วก็กดตรวจสอบไปนะครับ ส่วนข้างล่างจะเป็นคลิปสอนเติมเงินสำหรับใครที่เติมไม่เป็นนะผมเข้าไปดูแล้วก็ทำตามขั้นตอนในคลิปวิดีโอนะครับทุกคนแล้วก็สามารถเติมเงินเข้าได้เลยนะผมก็จะอยู่ตรงไฟของเรานั่นเองนะครับ ประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับ วิธีการเติมเงินแล้วก็คลิปนี้ด้วยนะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวไว้มาแจกโค้ดกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ